ขาดคาเซมิโร่เหมือนขาดใจแมนยูนะครับเปิดบ้านเสมอลีดไป 2-2 นะครับโอ้โหต้องบอกเลยว่าเกมนี้นะครับเกือบคาบ้านโดยวันนี้นะครับแมนยูครับมาในแผน 4-2-3-1 นะครับผู้รักษาประตูครับเป็นดาบิดเดเกอานะครับคู่เซนเตอร์ครับเป็นมาร์เนสแล้วก็วารานนะครับแบ็กซ้ายเป็นลูกชอนะครับแบ็คขวาวันนี้นะครับเป็นดาโลออกสตาร์ตตัวจริงเพราะวันบิซาก้าป่วยนะครับแดนกลางวันนี้นะครับไม่มีคาเซมิโร่นะครับเป็นเฟสซาบิเซอร์แล้วก็บูโน่เฟรนเดสแดนหน้าวันนี้นะครับเป็นกานาโชนะครับเวกฮอตแล้วก็ rashford โดยเริ่มมาครึ่งแรกนะครับเป็นลีดนะครับขึ้นนำอย่างไวนะครับไป 1-0 นะครับจากลูกยิงของยอนโต้นะครับโอ้โหต้องบอกเลยว่ายิงนาทีที่ 1 เลยนะครับเรียกว่าขาดคาเซมิโร่ไปเดี๋ยวโอ้โหส่งผลตั้งแต่ต้นเกมเลยพอโดนนำ 1-0 นะครับแมนยูก็พยายามโหมบุกนะครับพยายามบุกสู้นะครับแต่ก็ยังหาจังหวะจบสกอร์ไม่ได้สุดท้ายจบครึ่งแรกเป็นลีดนำอยู่ 1-0 นะครับพอเริ่มมาครึ่งหลังนะครับโอ้โหเรียกว่าหนังม้วนเดิมเลยนะครับแมนยูโดนอีกแล้วครับตั้งแต่ต้นเกมเลยนะครับนาทีที่ 48 แต่ครั้งนี้เป็นวารานนะครับทำเข้าประตูตัวเองแล้วจังหวะนี้สกัดยากจริงๆนะครับก็เรียบร้อยครับลีดขึ้นนำไป 2-0 นะครับพอโดน 2-0 นะครับแมนยูก็พยายามตั้งเกมนะครับพยายามบุกนะครับแต่ท้ายก็ยังเจาะไม่เข้านะครับจนสุดท้ายครับนาทีที่ 60 นะครับเทนฮากต้องแก้เกมนะครับส่ง jadon sancho ลงมาแล้วก็ส่งเปเรสตีลงมานะครับเอาซานโชเนี่ยไปยืนปีกซ้ายแล้วก็ไปตียืนปีกขวานะครับแล้วก็ดา rashford เนี่ยมายืนหน้าเป้านะครับเล่นไปสักพักนะครับแมนยูได้ประตูตีไข่แตกเป็น 1-2 นะครับจากลูกโขกของมาคา rashford นะครับลูกนี้แอสซิสต์โดยดาโลเรียกว่าเทนฮากเนี่ยแก้เกมที่ถูกจุดเลยนะครับแต่เสียดายนะครับแก้เกมช้าไปหน่อยนะครับแล้วก็เล่นไปสักพักนะครับนาทีที่ 70 นะครับแมนยูนะครับตีเสมอสำเร็จนะครับจากลูกยิงของ jadon sancho นะครับตัวสำรองที่ถูกเปลี่ยนลงมานะครับโอ้โหเรียกว่าลูกนี้เป็นลูกยิงแรกของเจ้าตัวในรอบ 5 เดือนเลยนะครับสำหรับ jadon sancho นะครับพอตีเสมอเป็น 2-2 นะครับทางฝั่งลีดก็ไม่ยอมนะครับพยายามบุกแลกตลอดนะครับจนท้ายเทนฮากต้องแก้เกมนะครับส่งแผงหลังเข้ามาเพิ่มนะครับส่งลินเดเลิฟลงมาแล้วก็ส่งมาเลเซียลงมานะครับเพื่อแพ็กเกมรับให้แน่นขึ้นนะครับทางลีดก็เรียกว่าโอ้โหจะเอา 3 แต้มให้ได้อย่างเดียวเลยนะครับเปลี่ยนกองกลางออกหมดส่งกองหน้าลงมานะครับโหเรียกว่าผัดกันบุกผัดกันรับนะครับจนสุดท้ายนะครับจบเกมนะครับกินกันไม่ลงนะครับจบไป 2-2 นะครับโอ้โหเรียกว่าบอลเปลี่ยนโค้ชของลีดเนี่ยเกมรุกเนี่ยโหดจริงๆนะครับทำให้แมนยูนะครับเก็บเพิ่มมา 1 คะแนนนะครับเป็น 43 คะแนนนะครับรั้งอันดับ 3 เหมือนเดิมส่วนลีดนะครับอยู่อันดับที่ 16 นะครับไปอยู่ 19 คะแนนแล้วนัดหน้านะครับทั้ง 2 ทีมจะกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับแต่รอบนี้ไปเตะบ้านลีดก็ต้องมารอดูว่าจะโดนลีดยำอีกไหมหรือจะคว้าชัยโชว์ที่บ้านลีดนี่ก็ต้องรอดูกันนะครับขอพูดถึงรูปเกมคร่าวๆหน่อยแล้วกันนะครับโอ้โหวันนี้ขาดคาเซมิโร่ไปนะครับรู้เรื่องเลยนะครับวันนี้แดนกลางต่อบอลกันไม่ติดเลยตัวใหม่อย่างซาบิเซอร์ก็ดูเหมือนจะยังเล่นไม่เข้าระบบกับเพื่อนนะครับส่วนเฟสวันนี้นะครับโอ้โหเรียกว่าหนักเลยครับหมดโปรโมชั่นล่างทองนะครับพอไม่มีคาเซมิโร่เล่นด้วยแล้วก็เรียกว่าเป็นเฟสคนเดิมสมัยยุคเก่าๆเลยนะครับจ่ายเสียจ่ายพลาดนะครับวันนี้ทำอะไรไม่ค่อยได้เลยนะครับแล้วก็เกือบเสียประตูอยู่หลายครั้งเพราะเฟสเลยนะครับส่วนแผงหลังวันนี้นะครับหนักสุดน่าจะเป็นเดียโก้ดาโลนะครับล้างสนามไปนานนะครับกลับมาวันนี้โอ้โห หนักเลยนะครับจ่ายเสียจ่ายพลาดนะครับเกมรับหลวมจัดเลยนะครับสำหรับเดียโก้ดาโลวันนี้นะครับส่วนแดนหน้าวันนี้นะครับการนาโชนะครับพอได้ลงตัวจริงนะครับไม่ค่อยเป็นชิ้นเป็นอันนะครับเล่นติดๆขัดๆนะครับส่วนวิคอนวันนี้นะครับก็ดูเงียบไปหน่อยนะครับแล้วก็ตัวสำรองนะครับผมขอพูดถึงแค่2คนนะครับเปเดสตีแล้วก็ jadon sancho โหเรียกว่าพอเปลี่ยนลงมานะครับเกมรุกมีชีวิตชีวาเลยนะครับแล้วก็พอขยับ rashford มาเล่นเป็นหน้าเป้านะครับ เกมรุกอันตรายเลยสุดท้ายได้มา2ประตูนะครับแต่ก็แอบเสียดายครับเทนฮากแก้เกมช้าไปหน่อยนะครับน่าจะเปลี่ยนตั้งแต่ต้นครึ่งหลังแล้วอันนี้มาแก้เกมตอนนาทีที่60นะครับก็เรียกว่าช้าไปนิดหนึ่งนะครับแต่โดยรวมนะครับนัดนี้นะครับก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับที่ไม่แพ้คาบ้านนะครับเรียกว่าเกือบแล้วนะครับเสียคาเซมิโร่ไปคนเดียวโหเรียกว่าเสียหายทั้งทีมเลยต้องมารอดูกันนะครับอีก2นัดที่เหลือนะครับแมนยูจะเป็นยังไงนะครับนัดหน้านะครับไปเจอลีดที่บ้านนะครับก็ต้องมารอดูกันว่าจะคว้าชัยได้หรือเปล่าอันนี้ก็ต้องรอดูกันนะครับและก็ต้องขออภัยด้วยนะครับวันนี้คลิปอาจจะไม่ได้พูดสนุกเหมือนที่ผ่านมานะครับเนื่องจากผมป่วยนะครับเจ็บคอนะครับพูดเสียงดังไม่ค่อยได้ไว้หายเมื่อไหร่เดี๋ยวจะจัดหนักให้เต็มที่นะครับ